Gross Margin ปีนี้ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ได้นะคะ
อื้อฮือ
ปีหน้าเราคิดว่ากำไรเทียบกับปีนี้ก็ยังน่าจะทรงตัวสูง ซึ่งถ้าเขาได้สองงานนี้เข้ามาเนี่ย backlog เขาเนี่ยจะกลายเป็นประมาณ สองแสน ล้านเลย
อื้อฮือ
นั่นแปลว่าความมั่นคงในระยะยาวเนี่ยจะดีมาก พี่คิดว่าอาจจะขึ้นไปทะลุบาทห้าสิบใกล้ๆสองบาทได้ด้วยซ้ำอืมยาวๆนะ
อื้อฮือ ครับ
ยาวๆ
หุ้นเด่นที่มีมาฝากเรามาจากธีมไหนกันบ้างครับ พี่ใหม่ครับ
เอาเป็นว่าคือไม่เป็น Big Cap ที่อยู่ในเรดาร์ของคนที่
อืม อืม
เอ่อ คือ คือ Big Cap เนี่ยมันเหมือนกับเป็น เป็นอะไรที่ถูกเล่นไปแล้ว ใน ในความคิดพี่นะ คือเหมือนกับแบงก์ก็เก็บไปแล้ว Energy ตัวใหญ่ๆก็แล้ว คือหุ้น Big Cap เด่นๆ ในแต่ละ sector เนี่ย โดนสอยเก็บมาไว้ในกระเป๋ากันเยอะแล้ว เราก็เลยมาดูหุ้นที่แบบยังเหมือนกับว่าเป็นหุ้นที่ดีนะ
ครับ
มี story แล้วก็ดูเหมือนว่ายังไม่ได้ปรับขึ้นมากนักในรอบนี้ค่ะ
อืม ครับ หุ้นที่ยัง laggard อยู่เป็น laggard play นะครับ พี่ใหม่ครับ ไปเริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ
<chuckles>
พี่ใหม่ครับ
ก็คือกลุ่ม Residential เงียบมานาน ไม่ได้ ไม่ได้หวือหวากับเขามากนักนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่เรา เราคิดว่า valuation ก็ไม่แพง แล้วก็กำไรปีนี้ปีหน้าก็ยังแข็งแกร่ง ก็คือตัว Asian Property ค่ะ
AP Thailand จำกัดมหาชน กำไรทั้งปีคาดว่าจะสวยไหมครับ พี่ใหม่ครับ
คือปีนี้กลายเป็นว่าเขาดีกว่า เอ่อ ภาพรวมอุตสาหกรรมเยอะมาก ภาพรวมอุตสาหกรรมน่าจะติดลบ
อืม
แต่เขาเนี่ยโอนคอนโดเยอะ แล้วเขามีบ้านเดี่ยวด้วย
อืม
มีทาวน์โฮมที่โอนเยอะด้วย
อืม
คือบ้านแนวราบเขาโอเคมาก เลยทำให้ปีนี้เนี่ยกำไรเขาจะโตได้ถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ สวนกระแสเลย
อืมกำไรโตดีสวนกระแสเลยนะคะ
อืม
แล้วก็ เอ่อ ตัว margin gross margin ปีนี้ประมาณสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ได้นะคะ
อื้อฮือ
ปีหน้าเราคิดว่ากำไรเทียบกับปีนี้ก็ยังน่าจะทรงตัวสูง คราวนี้ตอนนี้หุ้นเทรดที่ พี อี แค่ หก เท่า
ครับ โอ้โฮถูกนะ
Price to book ศูนย์ ศูนย์จุด Price to book ศูนย์จุดเจ็ด เท่า ขณะที่ธุรกิจก็มีกำไร คือจะมีกำไรเข้ามาเติม book อยู่ตลอด Dividend Yield หกเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อปี
อื้อฮื
อืม
อ นะ
ตัวนี้นะคะ
หก
เรา เราก็คิดว่ามันก็ได้ทั้งเรื่องของ อ่ะ growth มีไหมก็มี valuation dividend คือได้หมดค่ะ
ครับ AP Thailand ประเทศไทย DBS Vickers แนะนำซื้อนะครับ แล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมปีหน้า
ค่ะ
AP ไว้เท่าไหร่ครับ
เอ่อ เราให้ไว้ แปดบาทสิบสตางค์ค่ะ
และลุ้นปันผลประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สำหรับตัวนี้
ใช่
AP Thailand นะครับ นี่คือหุ้นเด่นตัวแรกนะครับ
ค่ะ
ยังไปได้ดีแถมยังมีปันผลติดไม้ติดมือในยามนี้ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอ้โห ต้องถือว่าหรูเลย <laughs> ในภาวะดอกเบี้ยต่ำแบบนี้นะครับ นี่คือตัวแรก ขอขยับไปดูหุ้นเด่นตัวที่สองกันต่อครับ พี่ใหม่ครับ
คือตัวที่สองเป็นกลุ่มรับเหมาซึ่งเงียบหายไปจากวงการตลาดหุ้นพักใหญ่แล้ว เพราะว่า
อืม
ตั้งแต่เกิดโควิด รัฐบาลก็มุ่งเน้นแต่เอาเงินไปแบบว่าเยียวยาโควิด ไอ้เรื่องของเมกะโปรเจกต์อะไรต่างๆก็เงียบไป
อืม
ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มกลับมาบ้างแล้วนะคะ ทีนี้ CK เนี่ยก่อนหน้าเขาจะถูก เอ่อ จะถูกมองว่า เฮ้ย เป็นบริษัทรับเหมาที่แบบ backlog น้อยเนาะ แค่ สามหมื่นล้าน
อืม
เออขณะที่แบบคู่แข่งแบบเป็นหลักแสนล้าน
ใช่
แต่
เออ
เอ่อ สิ่งเนี้ยมันอาจจะกำลังจะหายไป เพราะว่าตอนนี้เขาลุ้นที่จะได้งานใหญ่คือเขื่อนหลวงพระบาง ซึ่งอันเนี้ยมูลค่ามา
อืม
หนึ่งแสนล้านบาท แล้วก็งานโยธาของรถไฟสีส้มตะวันตกนะคะ
อื้อฮือ
ซึ่งถ้าเขาได้สองงานนี้เข้ามาเนี่ย backlog เขาเนี่ยจะกลายเป็นประมาณ สองแสนล้านเลย
อื้อฮือ
นั่นแปลว่าความมั่นคงในระยะยาวเนี่ยจะดีมาก และที่สำคัญก็คือ งานเขื่อนหลวงพระบางเนี่ยคาดว่า margin จะสูงอยู่ประมาณ
ครับ
แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีมากนะคะ
ครับ
กำไรปีหน้าก็เลยคิดว่าน่าจะโตก้าวกระโดดจากปีนี้ได้ค่ะ
อืมครับ DBS Vickers ประเทศไทยแนะนำซื้อแล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมปีหน้าของ CK ไว้เท่าไหร่ครับ
เราให้ target ไว้ที่ ยี่สิบสาม บาทค่ะ
อื้อหือราคาเป้าหมายปีหน้าคือ ยี่สิบสาม บาทสำหรับ CK นะครับ ผ่านไปแล้ว สอง ครับ เออ จะบอกว่าเป็นหุ้นตัวใหญ่มากไหม ก็ไม่ถือว่าใหญ่มากนะ แต่ว่ามีสตอรี่ค่อนข้างน่าสนใจ ทีเนี้ยถ้าสมมุตินะครับ ถ้าพี่ใหม่เลือกหุ้นในกลุ่มแบงก์มาสักตัวหนึ่งแล้วไม่ใช่ K-Bank เนี่ย ถ้าเป็น K-Bank ผมอาจจะไม่ค่อยทักเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ใช่
อืม
K-Bank เนี่ย ผมว่าอาจจะต้องดูกันหน่อยว่าตั้งแต่ลุ้นว่ามีไหมสำหรับกลุ่มสถาบันการเงิน ถ้ามีแล้วไม่ใช่ K-Bank เนี่ยจะเป็นตัวไหนกันแน่ เพราะพี่ใหม่บอกใบ้แล้วว่าหุ้นโปรดในกลุ่มแบงก์ก็จะเป็น เค เค พี กับ K-Bank ตกลงมีไหมครับ ถ้ามีเนี่ยเป็นใครครับพี่ใหม่
พี่อาจจะต้องขอเลือกมวยรองในสายตาของคนอื่นนะ
อืม
เออ พี่เลือก TMB
อุ้ยนะฮะ
นะคะ เพราะเออ
TMB เหรอครับ เดี๋ยวนะฮะ TMB วันนี้ลงไปสองสตางค์ราคาอยู่ที่บาทสิบสี่สตางค์และตั้งแต่ผมคุยกับแต่ละโบรกเนี่ยน้อยมากนะครับที่ใครจะหยิบยก
อืม
TMB เป็นหุ้นเด่นน่าสนใจ
อืม
พี่ใหม่เห็นอะไรในตัวของ TMB ครับ พี่ใหม่ครับ นอกจากชอบมวยรอง
คือพี่มองว่าระยะสั้นโอเคเราอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรที่น่าตื่นเต้นนักสำหรับ TMB เว้นแต่ราคาหุ้นที่ต่ำกว่า book เยอะๆมาก ตอนนี้เนี่ยราคาต่ำกว่า book ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ อ่า อันที่สองคือเงินกองทุนของ TMB ก็แข็งแกร่งนะคะ
อืม
Coverage Ratio ก็ไม่น้อย หนึ่งร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ็น พี แอล Ratio เทียบกับแบงก์อื่นๆไม่ได้เยอะกว่าเขา
อืม
อาจจะอยู่ในเอ่อระดับที่ต่ำกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่าสิ้นกันยาเนี่ย เอ็น พี แอล เขาอยู่แค่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ พอเขามีทั้ง
อืม
write off มีทั้งขายออกไปนะคะ อันนี้ก็คือภาพในเรื่องของความมั่นคง ส่วนเรื่องของการต่อสู้ในระยะสั้นทุกแบงก์เหมือนกันหมด คือต้องข้ามผ่านโควิด crisis ไปให้ได้ ทีนี้ถ้าผ่านโควิด crisis ไปแล้วเนี่ย พี่อะมองว่า TMB อะน่าจะมี synergy จากการที่เขาไปควบรวมกิจการกับ
อืม
T-Bank ซึ่งณวันนี้มันยังไม่ได้เห็นชัดเจน
อืม
เพราะมันดันมาเจอโควิดซะก่อน
อืมอืม
อ่าแต่ระหว่างที่เจอโควิดเองเนี่ย เขาก็ไม่ได้นิ่ง คือเขาก็ปรับระบบภายใน ซึ่งพี่คิดว่าพอหลังจากผ่านวิกฤตโควิดไปแล้ว แล้วระบบภายในที่ทำมาปีกว่าสองปีเนี่ย มันก็จะเป็นประจวบเหมาะเลย คือหมดโควิดปุ๊บ เศรษฐกิจกลับมาฟื้น เขาก็จัดระบบภายในเสร็จสรรพพอดี
อืม
คิดว่าน่าจะได้เห็นการเติบโตและ Synergy Benefit หลังจากที่เขาไปควบรวมกับ T-Bank ได้ในอีกสักปีกว่าๆสองปีข้างหน้า คิดว่าราคาหุ้นน่าจะกลับไปในระดับประมาณยาวๆนะ พี่คิดว่าอาจจะขึ้นไปทะลุบาทห้าสิบใกล้ๆสองบาทได้ด้วยซ้ำอืมยาวๆนะ
อื้อฮือ ครับ
ยาวๆ
ครับ นะฮะ ดังนั้นครับจึงเลือก TMB เป็นหุ้นเด่น อืม ตัวที่สามนะครับ ราคาในกระดานตอนนี้บาท สิบสี่ สตางค์ DBS Vickers ประเทศไทยแนะนำซื้อ TMB แล้วให้ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมปีหน้าเท่าไหร่ครับ พี่ใหม่ครับ
ปีหน้าเราให้ไว้บาทสามสิบค่ะ
ราคาเป้าหมายที่เหมาะสมปีหน้าบาท สามสิบ สตางค์ แต่ TMB เนี่ยปันผลไม่เด่นไม่ใช่จุดขายใช่ไหมครับ
ไม่เด่นมาก
อืม
ค่ะ อาจจะน้อยกว่าคนอื่นเขานะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกอะคือ หนึ่งก็คือมันยังไม่ได้โชว์ศักยภาพเรื่องของ synergy จากการควบรวมกิจการเลย ซึ่งมันต้องมีอ่ะ เออ เพียงแต่ว่ามันใช้เวลา
อืมอืม
อยากให้แบบว่าลองซื้อเก็บแล้วเก็บไว้ในชีตหนึ่ง แล้วอีกสองปีมาเปิดดู พี่ว่ากำไร
เพราะ อ่า ใครที่มีเงินเย็นๆ พร้อมจะถือยาวๆ
อืม
และเชื่อในศักยภาพหลังจากการควบรวมระหว่าง เอ่อ TMB ควบรวมธนาคารธนชาติมา พี่ใหม่บอกว่าถือแล้วเก็บนิ่งๆ ประมาณสัก สองปี <laughs> มีหน้ามีหลังแน่ๆสำหรับตัวนี้นะครับพี่ใหม่
แต่ แต่แต่ว่า แต่ว่าพี่อาจจะเกษียณไปแล้ว
<laughs>
<laughs> พอสองปีก็พี่เกษียณไปแล้ว
อ่า
แต่ยังไงพี่ว่ากำไรนะยังมั่นใจนะ
นะ นะ